สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบพ้อกับผมคือเก่าครับ บ่หาบ่ได้กิน Channal พาพี่พาน้องมายามเบ็ดยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศ เย็นๆครับบรรยากาศกำลังพอดีตะเว็นกำลังขึ้น อยู่แม่น้ำโขงครับ บ้านโพเมืองอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า สุดยอดครับ อยู่ฝั่งโขง ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ สายเบ็ดตึงๆแล้ว เป็นปลาหยัง ลุ้นกัน ปลาพี่น้องปลา ยางปลายาง จุ๊บโอ้ปลายางพี่น้อง มาแล้ว ไซส์ใหญ่ซะด้วย ไซส์ใหญ่ซะด้วย นะ มาแล้วพี่น้องแต้มแรกแล้ว วันนี้ เปลี่ยนเหยื่อเลยครับโอ้ ขอขอบปาก เบ็ดเบอร์13เบ็ดเบอร์13ใส่เหยื่อบักหอยครับ ใส่เหยื่อบักหอย สวยๆครับ ใส่ประมาณ4 ขีด เขาข้าง ใส่เหยื่อบักหอยจูบครับ เหยื่อหอยขม ใส่ต่อได้อีกนี่ ใส่ต่อได้อีกครับ เส้นนี้ได้แต้มหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศยามเบ็ดยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เช้าๆครับกินตะเว็นขึ้น แดง กำลังสีแดง ลุ้นกันครับ กำลังได้2 แต้มพี่น้องไปลุ้นหลังต่อไปอยู่ข้างหน้านี่หมานบ่หมานครับ ไปเลยพี่น้อง ปลายางน้อย ปลายางน้อย ลูกปลายาง ลูกปลายาง เอาคือเก่า ช่วงนี้หายาก หายากแน่พี่น้อง เอาคือเก่า ขอให้เป็นปลา ผลงานเช้านี้ครับ นี่ละ สองตัว เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงสิยามอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่ายามเช้ายามแลงครับพี่น้อง ยามเช้ายามแลง ผลงานเช้านี้ได้สองตัวซ้ำนั้น เดี๋ยวมื้อแลงมาร่วมยอดสรุปครับ คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งทั้งเช้าทั้งแลงเลยนะครับบัด ฝากไปก่อนครับ ส่ำนี้ก่อน ยามมื้อเช้า เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับ